โรงเรียนเมืองโพนทราย ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต สอง เสนอ การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนรักษ์สิ่งแวดล้อม ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในสภาวะการปัจจุบัน โลกกำลังเผชิญกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง โดยส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อมนุษย์ ภาวะวิกฤตที่แสดงถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา อุณหภูมิของโลกที่ร้อนขึ้น ชั้นโอโซนที่ห่อหุ้มโลกถูกทำลาย ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ภัยแล้งจากมลพิษในน้ำ ดิน และอากาศ สารพิษอันตรายจากโรงงานอุตสาหกรรมและสารเคมี ไอเสียจากรถยนต์ ซึ่งล้วนแต่เป็นปัญหาที่เกิดจากการที่มนุษย์ได้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และสร้างมลพิษให้เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมทั้งสิ้น จากที่มาและความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนเมืองโพนทรายจึงมีความสนใจ ศึกษา แนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามกรอบของกรมส่งเสริมคุณภาพโรงเรียนสิ่งแวดล้อม ให้เกิดแนวทางในด้านการดำเนินงานทางด้านสิ่งแวดล้อม ที่ชัดเจน เหมาะสม สอดคล้อง กับความเป็นไปได้ ภายใต้บริบทของโรงเรียนเมืองโพนทราย เพื่อบรรลุเป้าหมาย และส่งเสริม เสริมสร้างเยาวชนของชาติ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ความตระหนัก เจตคติ และทักษะในการป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นให้บรรเทาลงได้ วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพความพร้อมในการเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโรงเรียนเมืองโพนทราย สอง เพื่อศึกษาปัจจัยสนับสนุนการเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโรงเรียนเมืองโพนทราย สาม เพื่อสร้างแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโรงเรียนเมืองโพนทราย ตามกรอบของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กรอบแนวคิดการศึกษา โรงเรียนเมืองโพนทราย มีการศึกษาแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามกรอบของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยโรงเรียนเมืองโพนทราย ได้ใช้กรอบในการดำเนินงานทางด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นฐานในการดำเนินงาน พันธกิจ โรงเรียนเมืองโพนทราย เป็นองค์กรที่เผยแพร่ความรู้ ทางด้านวิชาการ ด้านสิ่งแวดล้อม และปลูกจิตสำนึก ทางด้านการอนุรักษ์ พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ที่มีคุณภาพ สร้างแหล่งเรียนรู้ ทางด้านสิ่งแวดล้อม อย่างหลากหลาย ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจด้านที่หนึ่ง นโยบายสิ่งแวดล้อม และโครงสร้างการบริหารการจัดการ โรงเรียนเมืองโพนทราย มีการกำหนดนโยบายสิ่งแวดล้อม เป็นวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และกรอบแนวทางในการดำเนินงานสิ่งแวดล้อมศึกษา ที่สอดคล้องกัน คือ ผู้เรียนจะต้องมีความรู้ คู่คุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจพอเพียง และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยชุมชนมีส่วนร่วม ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะ กระบวนการ ทางด้านการคิด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ดูสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อประโยชน์ ต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน พันธกิจด้านที่สอง การจัดการกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนเมืองโพนทราย จัดให้มีฐานการเรียนรู้ ห้า ฐาน ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้พาเพลิน ฐานที่สอง ฐานการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ฐานที่สาม ฐานการสืบค้นระบบนิเวศหรรษา ฐานที่สี่ ฐานการเรียนรู้พลังงาน ฐานที่ห้า ฐานสืบสานภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น พันธกิจด้านที่สาม ระบบการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเมืองโพนทราย มีการกำหนดยุทธศาสตร์ การจัดการสิ่งแวดล้อม ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ ลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการใช้หลักการ สาม อาร์ Reduce Reuse และ Recycle และมีการสร้างกติการ่วมกัน ระหว่างครู นักเรียน มีการจัดทำเป็นแนวปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับชุมชน และท้องถิ่น ทั้งยังมีการวางระบบ การปรับปรุง พัฒนา และบำรุงรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อม โดยการปลูกจิตสำนึกให้กับบุคลากร และนักเรียนให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม พันธกิจด้านที่ สี่ การมีส่วนร่วมและเครือข่ายสิ่งแวดล้อมศึกษา โรงเรียนเมืองโพนทราย ได้มีการนำชุมชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร ทางด้านการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม โดยมีการจัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อมนอกสถานที่ ร่วมกับชุมชน มีการประดิษฐ์เศษวัสดุจากธรรมชาติ ซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะไปขยายผล ต่อไปทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ และระดับท้องถิ่น หลักการพิชิตขยะ ในโรงเรียนที่นักเรียนได้ปฏิบัติคือ สาม อาร์ ได้แก่ Reduce ลดการใช้ให้น้อยลง ซึ่งมีส่วนสำคัญในการลดปัญหาโลกร้อน Reuse คือการนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดปริมาณขยะ เช่นการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก Recycle คือการแปรสภาพกลับมาใช้ใหม่ โดยการนำวัสดุที่ไม่สามารถนำไปใช้ใหม่ นำไปแปรสภาพเป็นของชิ้นใหม่ เป้าหมายของ สาม อาร์ คือการสร้างความร่วมมืออย่างเข้มแข็งในชุมชนและโรงเรียน ในการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนจนเหลือของเสียเป็นศูนย์ ปณิธานในการทำงาน คือความมุ่งมั่น แก้ไข ตั้งใจ รัก พิทักษ์สิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยง ลดขยะ ก้าวไปสู่โรงเรียน Zero Waste